เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับเป็นของอาจารย์น็อตตี้นะครับให้เด่น 0 มานะครับ 06 02 05 09 90 096 098 เม็ดเดียว 09 90 ใบต่อไปครับเป็นปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับ 593 963 93 96 63 98 95 90 68 65 และ 60 ครับ ส่วนใบนี้นะครับให้เด่น 3 กับเด่น 5 มา 32 38 30 52 58 และ 50 อีกใบหนึ่งนะครับให้เด่น 7 กับเด่น 8 มาครับ 73 74 75 82 84 และ 80 ครับ ใบต่อไปนะครับเป็นปักหลัก 10 ล่างนะครับ รอบที่แล้วให้มาก็เข้าเด่น 9 มาครับ 97 รอบนี้ 16 มีนาคมนะครับให้เด่น 2 เด่น 4 และเด่น 8 21 24 27 29 41 44 47 49 81 84 87 และ 89 สำหรับใบนี้เป็นของแอดสมเกียรตินะครับให้ 459 905 และก็ 904 มานะครับ ไปดูใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของหลวงปู่ชัยนะครับให้ 34 38 39 64 68 และ 69 ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นของแอดโกนะครับ รอบที่แล้ว 1 มีนาคมนะครับ ให้เข้ามา 360 เข้า 603 นะครับ ต่อไปนะครับ 16 มีนาคมนะครับ รอบนี้นำ3แอดมาจับชนกันนะครับ มาแปลงเลขนะครับ แปลงตัว จะเป็น 935 965 435 และ 465 ครับ อีกใบหนึ่งนะครับ เด่น 4 เด่น 6 เด่นจะเป็นเด่น 4 47 48 49 ตัวเน้นจะเป็น 49 94 นะครับ ใบต่อไปนะครับเป็นหมาน้อยคอยรักนะครับ 16 มีนาคมนะครับ ให้ 108 118 109 119 นะครับ ของแอดหมาน้อยคอยรักมีทั้งหมด 4 ชุด 4 ใบนะครับ ต่อไปใบที่ 2 นะครับ ชุดสรุปนะครับ เน้น 18 19 รองจะเป็น 08 และ 09 ต่อไปเป็นใบที่ 3 นะครับ ของหมาน้อยคอยรักนะครับ 53 ตัวเดียวเลยนะครับ เน้นๆ ต่อไปใบสุดท้ายนะครับสำหรับหมาน้อยคอยรักนะครับ สรุป ชุดล่าง เน้น 43 53 รองจะเป็น 42 และ 52 ครับ
ใบต่อไปนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นของแอดราชนกนะครับ ให้เด่น 4 รูด 4 นะครับ 42 94 40 49 24 เน้นมากจะเป็น 04 นะครับสำหรับแอดรัชนก 16 มีนาคม 67 ครับ ใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของแอดเกียรติศักดิ์นะครับ เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ชุด 2 ตัวเหนือใต้นะครับ ประจำวันที่ 16 มีนาคมนี้ รอบนี้ให้ 15 51 50 05 57 75 59 95 35 53 69 96 56 65 ตัวเน้นจะเป็น 15 และก็ 51 นะครับสำหรับรอบนี้ครับ ใบต่อไปนะครับเป็น 1 มหาชัยนะครับ รอบที่ผ่านมา 1 มีนาคมนะครับ ก็ให้เด่น 3 เข้า 30 นะครับ ส่วนใต้นะครับให้เด่น 9 ก็เข้า 979 มานะครับ รอบนี้ 16 มีนาคมนะครับของ 1 มหาชัยให้เด่นเหนือเด่น 7 ครับ 4 7 5 7 1 7 2 7 5 7 8 ส่วนใต้นะครับ ใต้ให้เด่น 1 2 1 4 1 6 1 และก็ 7 1 มานะครับสำหรับ ในรอบนี้นะครับ